น้องคะ พอดีพี่ทำแก้วน้ำตกแตกนะคะ แต่ว่าพี่สั่งอาหารไปแล้วแต่อาหารยังไม่มาแต่เดี๋ยวพี่จะชดใช้ค่าเสียหายให้ไม่ทราบว่าเท่าไหร่ล่ะคะ
แก้วใบละ500ค่ะ
500นี่ แก้วใบเนี้ยอย่างมากไม่เกินใบละ50 บาทหรอกค่ะ
นี่คุณร้านอาหารดีๆขนาดเนี้ยเขาจะของถูกๆมาใช้ได้ยังไง ไม่มีอาจ่ายเสริมกินร้านแบบนี้
นี่ มันจะมากเกินไปแล้วนะ ไปเรียกผู้จัดการของเธอมาคุยกับฉันเดี๋ยวนี้
ผู้จัดการผู้จัดการคะ ดูเหมือนจะมีลูกค้ามีปัญหาอยู่ตรงนี้ค่ะ
ลูกค้ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีว่า ฉันทำแก้วน้ำตกแตกนะคะ แต่ว่าฉันก็พร้อมที่จะชดใช้ค่าเสียหาย แต่พนักงานคนนี้บอกว่าแก้วใบนี้ราคา500มันไม่เกินไปหน่อยหรอคะ
ต้องขอโทษจริงๆด้วยนะคะลูกค้าคือพอดีน้องเขาเป็นน้องใหม่อะค่ะเพิ่งมาทำงานก็เลยยังไม่รู้ราคาอะไรมากส่วนเรื่องแก้วเนี่ยก็ ราคาจริงๆไม่ใช่500หรอกนะคะแต่ที่จริงราคา5,000 บาทค่ะเพราะว่าเป็นแก้วนำเข้าจากฝรั่งเศสค่ะ
5,000นี่มันจะปล้นกันชัดๆทำตัวอย่างกับโจร ได้ 5,000ใช่ไหม5,000เหรอคะ5,000เหรอคะ
นี่คุณจะมากเกินไปแล้วนะ จะเอาอย่างนี้ใช่ไหม ได้ ฮัลโหลค่ะคุณซัมเมอร์ รีบลงมาข้างล่างด่วนเลยนะคะ พอดีมีคนมามีปัญหากับที่ร้านเราอะค่ะ
ไหน ใครมันกล้ามีปัญหาที่ร้านฉัน
ก็ผู้หญิงคนนี้ค่ะอยู่เขาก็เอาอาละวาดปาแก้วแตกหมดเลย
อ้าวคุณลิลลี่ สวัสดีค่ะ ขอโทษด้วยนะคะที่ฉันไม่ทันมอง
นั่งก่อนสิ ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
ค่ะ
ฉันมีเรื่องจะถามคุณ แก้วใบเนี้ย ราคา 5,000 เหรอคะ
เปล่านะคะ
แล้วแก้วใบนี้ นำเข้าจากฝรั่งเศสเหรอคะ
เปล่านะคะ ก็ซื้อจากตลาดแถวนี้แหละค่ะ
แต่พนักงานของคุณบอกว่า แก้วใบนี้นำเข้าจากฝรั่งเศส แล้วก็เรียกเก็บเงินฉัน 5,000 บาท
ดิฉันต้องขอโทษแทนลูกน้องดิฉันนะคะคุณลิลลี่ ขอโทษคุณลิลลี่สิ
จำไว้นะ ไม่ว่าพวกเธอจะทำงานประเภทไหน หรือทำงานประเภทอะไร ยิ่งทำงานบริการแล้วก็ต้องยิ่งซื่อสัตย์สุจริตต่อลูกค้า ไม่ใช่มาเอาเปรียบลูกค้าแบบนี้ ทำตัวอย่างกับโจร รู้ไหม จุดจบของโจร ไม่ติดคุก ก็ตาย